เวงเมืองใหญ่ในก็ซึก เอ พี พี เขาก็ใครกึดเหลือสังเย้านะคะเนาะ ก็เปิดว่าซึกมานเขาก็เพิ่มเทียมเอ็นแห้งซึกเข้ามาในเวงเมืองใหญ่นำหนาเย้านะคะเนาะ เพราะว่ามานเขาเอาตัวรอดเอาขนาดนะ อ่าเมื่อป่วนมาเหลือสองเหลือในแต่ก็มานเขา <coughs> ยาเพปางตึกค่ะเนาะ อ่าพี่น้องโกกลางเขา พี่น้องตะอ้างเขา อ่าลืบลำลอยซึกมาน เมืองลาเซียวบ่แตกนั่นขนาดนะ วางเคิงวางกองปันซึกโกกลางกว่าลาเซียว ค่ะเนาะก็ ก็ห้ามกว่าค่ะเนาะซึกเอ่อเติงซึก เอ่อเติงซึกห้องลาเซียวก็ ห้ามกว่ายาวในค่ะเนาะ อ่ายก็ เอ พี พี ก็มาเอาห่มลมปันมาที่เมืองใหญ่กดตับเมืองใหญ่แตกในค่ะเนาะ เยาก็ซึกมันเขาก็มีเยื่องอันว่าตาเดียวเวงเมืองใหญ่ในเฮ็ดเป็นตับอยู่หา ตาเตโทแห่งซึกขึ้นเขายึดขึ้นเมืองลาเซียว อ่าเวงหมู่เจนำคำเซนวีกดขาชีป้อลาเซียวเกียงเมนองเขียวเมืองกุดเมืองมิด เยาก็ <coughs> ตั้งเล่าไก่ค่ะเนาะตั้งกิ่วโคกปากชายจังได๋ค่ะเนาะตั้งกุ้งจ้างจังได๋ เอ่อเขามาเตมาเอาที่เมืองใหญ่ในเฮ็ดเป็นที่ตั้งเฮ็ดเป็นตับอยู่หาลงเขาตาเตมาวางแผนการซึกเขากันในแหวโทซึกนะครับเนาะ เมื่อเหลียวในซึกมาในก็มั่นกว่าแล้วค่ะตั้งซึกไปลินในเฮียงเขาก็เอเตเต พอกว่าตั้งไปลินก็ซึกเกากลางเขาซึกเทียนเอาเอเขาก็เอ่อลืบลำตึกเห็นยื้อเป็ดก้าวในกล่อมกว่าไรค่ะเนาะ อ่าอาโกตับกลางหาวเมียวเหลียวก้อยตับกลางหาวก็มันก็มาปล่อยหมากเสมือกว่าก้อยในขณะมันก็ยึดไหลพื้นที่มันก็เฮ็ดคือก้นเมืองจะในกวย ค่ะนะอันที่เขาปึจี้กะมันจะในก็ซ้ำกัดตื้อก้นซึกค่ะห้ามกัดตื้อเฮือนก้นเมืองก้นเมืองลู่ตายเฮเฮือนก็ลู่กวายเฮในก็นานก้อยค่ะเนาะ ก้อยก็คือยึดเอาไหลพื้นที่ขึ้นก็ยึดไหลค่ะเนาะ เขาก็เตมาอยู่ที่เมืองใหญ่ในเฮแลโทแห่งซึกขึ้น นั่นคือเมืองใหญ่ปอเต ลอดเพนั่นอ่า เอ พี พี ซ้ำๆเอาห่มลมปันเขาในค่ะเนาะ อ่าเมื่อปนมาเหรียญสองเหรียญในแต่เฮาคาแต่ไหลหัน <coughs> ก็ซื้อก็หานอนวันให้เอาเขาไถ่ลงเพชรลงลายปอเตรียมกับเชียงนะเฮ็ดในนี่เฮาในแต่ดิ้นสนใจหังเอา หุบซิมเมืองใหญ่อันนั้น ข้าบ่ใครโคนาเขาค่ะเนาะ ข้าใครโคนาเขาน่ะ <laughs> เนี่ยก็เขาว่าเขาแก้เขาแค้นน่ะเขาหุบซิมเมืองใหญ่ในว่าเขาใครกว่าในก้นเมืองใต้ อ่าเขาใครสำแมนในก้นเมืองใต้ เข้าในได้เฮ็ดในเน่มอกันนายก้อยเน่ในค่ะเนาะหุบซิมเมืองใหญ่ยาวเฮาแต่ในค่ะเนาะ <laughs> อันวานให้เฮ็ดเป็นไรในมีสังฆาพี่น้องเขา อันวานให้เฮ็ดเป็นไรนายในเฮาขามาด้วยผล งานของ แอ พี พี วันให้ในห้องเปิ้นมา ตึกลืบไตเฮาเฮ็ดหือวานไตเมืองแต้วขาไหลลู่ไหลห้ามไหลกวายค่ะเนาะ อ่าอยู่ๆก็ อ่ากว่าเฮ็ดตาเฮ็ดตั้งว่ากาวกาจากถุยกันนั้นกันไหนว่าเจ้าบางภาคกะลงปืนตีหาใจเปิ้นเฮ็ดตั้งกันนั้นกันไหนว่าในก็เปิ้ว่าเขาโหลต่างไม่เขากว่าขายในเมืองเขเพราะว่าตั้งดูตั้งกวายมันจางต่างกว่าขนาดนะมันจางต่างกว่ากำในเอาก้นเมืองแหวกขาก้นเมืองให้ว่าเฮาเฮ็ดปันป้อเมก้นเมืองเออเฮาเฮ็ดปันในพื้นที่เฮาขึ้นใหญ่เมืองมุนแรงเออในครับว่านะอ่าเฮาเฮ็ดปันเส้นตั้งเออในเขาโหลต่างต่อเอาทรัพยากรของธรรมชาติสภาวะของเมืองใต้เอาเขาก็ขายในเมืองเขก็ก็ขายไรมาไม่สังขะมาซื้อกองกลางลักนาคเฮในเกียรติเคเฮกังมอยามาเขาคะนะหนังฮือซึกต่างหมู่ต่างซุ่มป้อเต็มกายยามอยามาเขาไล่อ่าหนังฮือเปิ้นป้อเต็มเข้ามาในพื้นที่เขาไล่หน้าในอ่าซื้อกองกลางลักนาคที่เมืองเขมาเกียรติเคกังปันมอยามาเขาป้ายมักมีผู้นำเขาค่ะเนาะอย่าไปว่นว่าซึกไต้หวันให้เตเกียรติเคเฮกังเอาเมืองใต้ก้อนคอค่ะพี่น้องเขาเพราะว่าเขาเตอ่านตึกเกียรติเคเฮกังเอาเมืองใต้ก้อนคอในเขาเฮกังบันมานค่ะหรอมาเนี่ยมาเฮ็ดเมืองเฮาให้ป้อลูกป้อก่อยป้อซุ่มเจ้าผ้าใต้เฮาคาสามสิบสามเจ้าเลยตายค่ะเนาะอ่ามาในมาขาล่างเผ่าพันธุ์เจอคือใต้เฮาค่ะก้อยกาวันเมื่อในซึกวานให้ซ้ำเกียรติเคเฮกังบันมานต่อต่างลูกเมมานเฮาและส่งปันในมือมานถึงเนปีดอพุ่นค่ะพี่น้องเขาค่ะเนาะกำในซ้ำที่เมืองใหญ่ในซึกมาในเอ็นเฮียงใหญ่มากขึ้นยาวมานเดเรียบปีกตัวแก่นแข็งมีเฮียงมากขึ้นเอาไหนเลยขึ้นถอนออกกว่าในเมืองใหญ่ในค่ะพี่น้องเขาค่ะเนาะก็หาหนอนโคเขียวเขาจ้ำหู้การเมืองอีหน่อยอีแหน่เปิ้นว่าฮีมูก็อื้อฮีมาก็อื้อเนี่ยก็เฮ็ดไหนก็ในเฮาในแด้นะเอาอาลามเรื่องเขียวแรงปักโหก้าเขาเลย <laughs> เขาเมืองใหญ่กว่าเมื่อว่าในซ้ำปักโหก้าเหี่ยวเลยออกเมืองใหญ่ขาขละเมื่อว่าในคณะเมื่อว่าในสุจำถ่ายทอดสดขละอีเมื่อว่าเมื่อซื่อในเฮาคาถอยออกปันมานยาวเฮาคาปลายมาในซ้ำปืนเผาขลาพี่น้องเฮาเขาเฮาเอ่อมันมีแฮงมาขึ้นอย่างมือเหลียวแต่เฮาปวดหมดนาทีปุนพรเฮาเอาห่มลมปันมานยาเฮาตีถอยออกให้แล้วมือขึ้นวันให้ยาวในซ้ำปืนเผาค่ะพี่น้องเขาเนาะลักหลอมลักแลดซัดเจียดเหี่ยวออกกว่าก็เปือว่ามันเป็นตับเป่าเป่าชั่วๆได้ขนาดนะหนังฮือป้ายมักมีมันเตอยู่รอดอยู่ไล่หนังฮือมานบ่เต็มเอาเครื่องบินมาอ่อยวันให้มันอ่ะมันก็เป่าเป่าสดๆกะจ้อมเกจ้อมฮอกจ้อมห้อยอันเฮ็ดนั้นในขณะเฮ็ดแมงมนตอมจอมเดือดในขณะเมียววันให้ในขณะอ่ากะห้องเพิ่นมาตึกไตมาเพียวไตมามวยไตเหมือนจังหนังตั้งต่อสั่งเมืองกูลอยกลองว่องลอยป้านต่างเขาวันเมื่อในเอาเมืองใต้ห้ามอยู่ต่อถึงวันเมื่อในในมันเปลี่ยนผีมือโคเขียวค่ะพี่น้องเขาอ่าช้างเจอว่าเขาโทษซื้อของเขาเมื่อแลเมื่อปกตังบันภาวะปอเมพี่น้องคนเมืองเฮ็ดโขเฮ็ดตังเฮ็ดกูจื้อกูเมียวปั่นน่ะได้ยังแค้นอินอันที่เขาเฮ็ดตั้งนั้นเฮ็ดอุจอมวันให้นั้นก้อยหนา เส้นทางอันที่เขาตอดต่างไม่เฮาก็ขายในเมืองเขกไว้ขนาดพี่น้องเขา เพราะว่าเฮ็ดไหนเพราะเขาคือข้าผลมาตั้งมันอุงมันกวามแล้วเขาลูกากาอะไรเฮ็ดโอ้ยฮะนะ เอาก้นเมืองแหวกขาก้นเมืองให้ว่าอ้าเฮาเฮ็ดเป็นก้นเมืองเออเฮาเฮ็ดเป็นเส้นทางสายตั้งเออนะดีเจแต่อันเป้าหมายเยื่องอ่านของเขาเต้ๆนั่น มันเยื่องอ่านตาก้นเมืองหรอมันเยื่องอ่านตาตับของมันนั่นคือป้ายมังมีมันปอที่อยู่เราอยู่ไรกว่าแค่นั้นให้ขนาดนะ อากำมากับปาดเข้าจอยปอเมก้นเมืองตั้งนั่นว่าตั้งในว่าในขนอ แห้งและ เอส พี พี กาเอา ปาดเข้าจอยก้นเมืองขนาดก็ปูว่าก้นเมืองในมันปลายหมดแล้วขนาดกึดก้นเท้าก้นเก๋มันก็กาอะไรเฮ็ดอะป้อมเฮ็ดมันก็ได้อึบเขาขนาด ลูกล่างเขาไปกว่าเมืองไทยเมืองเขกันหมดอ่ะกึดก้นเท้าก้นเก๋เฮ็ดก็เป็นไรเตี้ย กำในเพราะว่ามีไผมาเฮ็ดแล้วน่าจะในช้ำหุบชิมเหี่ยวกับขายบันแก้งคอเซ็นเตอร์เขาอ่ะพี่น้องเขาขายบันเขรับสิ่งทางนะเขรับสิ่งนั้นเตจางก้นวันก้นเมืองในกะเฮ็ดบันเขา ก็เพราะว่าเขามีลูกเขคอเซ็นเตอร์เขรับสิ่งจังได๋แต่ เขาก็กะซื้อกาจาครับมา มาไถไรขณะอันเขามีในแห้งและเขามีขนาดในเขาเรียนกินเงินเปิ้นในออนไลน์นั่นขณะ เอามาเงินในสิบแสนในยี่สิบแสนในเขาเตเฮ็ดปันเฮ็ดนั้นเฮ็ดไหนอำเอามาอำไรเฮ็ดไหนนะฮะ เขลงเขาในเงียบกว่าในกะคาตายเป็นนำนาเมืองกัมพูชาว่าเมืองลาวว่าเมือง อย่างเปิ้นเงียบเป็นเมืองเขลงก็ยื้อเป็นนำนาในว่าบางช้างในในนาทีว่าในชามหมื่นปลายเขารู้นะ เขเขามาเงียบกว่าในกะเรียนกินเงินเปิ้นตั้งตั้งน่ะเขรับสิ่ง call center ในคณะ อ่าเหมือนเจ้าหนังว่า King Power ออมใจ King Power King Roman ค่ะเนาะ King Roman อันที่อยู่ที่ เอ่อเหรียญดินใต้ไทยน่ะเหรียญสามเหรียญดินเมืองจุก้อยกามันอยู่ในผังลาวนั่นค่ะนะ อ่า ตำรวจลาวและตำรวจเขโฮมมือกันเฮาเลยก่อนติ้งยับเอาตั้งนำตั้งหลายค่ะ King Roman ในก็เมื่อเหลียวในปิดไปแล้วค่ะเนาะมันเป็นของ หวยเช่ากลางค่ะเนาะหวยเช่ากลาง อ่ากำในจางกว่าแล้วในมือกว่าดังวันให้บนขนาด วันให้เขาเอาห่มลมเนี่ยซึกได้ตู้ปลอมเขาห่มลมในในนั้นขนาดพี่น้องเขาค่ะเนาะ คิงโรมันก็กว่าเอาพี่น้องเขาค่ะเนาะ อ่าไล่ปลายกระจักกระจายกันวนห้างพึ่งเอาค่ะพี่น้องเขา อย่าไปวนว่าโคเขียวเตีเอาเมืองใต้ก้อนคอบันค่ะเขาเฮ็ดป้ายมังมีเขาก้วยในปองใจกันเชคำค่ะไม่ชงค่ะเนาะไม่ชงค่ะ